สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 15 ธันวาคม ปี 67 นะครับ วันนี้ก็จะวางแนวทางของฮานอยนะครับ ให้ FC ที่เป็นคอฮานอยเหมือนเดิม วันนี้วันอาทิตย์ สายๆ วันอาทิตย์นะครับเนาะ อากาศกำลังดีนะครับเนาะ อากาศกำลังดีเลย ไม่หนาวไม่ร้อนเลย นึกว่าจะไม่หนาวไม่เย็นสักทีนะครับเนาะ อากาศดีขึ้นครับเนาะ อากาศนี้กำลังดี ชอบมากนะครับ ก็วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ลงแนวทางของฮานอย FC ทางช่องก็เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคอฮานอยนะครับเนาะ ส่วนคอรัฐบาลไทยก็พรุ่งนี้นะครับ ศึกใหญ่ศึกเงินแสนที่หลายคนรอคอย พรุ่งนี้รอลุ้นกันนะครับเนาะ ส่วนศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันก็ <coughs> มีลุ้นกันทุกวันนะครับเนาะ มีทุกวัน ฮานอยนะครับเนาะ ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็วันพักผ่อนของใครหลายคน ส่วนใครที่ยังทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวนะครับเนาะ ที่ป้อมพระจุล ปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเนาะ ตอนเย็นๆ แดดร่มลมตก ปั่นจักรยานออกกำลังกายเสร็จก็ไปนั่งริมเจ้าพระยาริมทะเลนะครับเนาะ สูดอากาศบริสุทธิ์ก่อนกลับบ้านนะครับเนาะ นั่งกินขนมนมเนย กินน้ำกินท่าก่อนกลับบ้าน เหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปในตัวเหมือนเดิม ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ แนวทางก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับเนาะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ถ้าชอบค่อยจัด ถ้าขัดก็ผ่านนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิม ที่ลงให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันนะครับเนาะ เป็นไปไม่ได้นะครับเนาะ ถูกผิดคละเคล้ากันไปเหมือนเดิม วันนี้ผิด วันนี้ถูกก็ดีไปครับเนาะ วันนี้ผิด วันหน้าก็ว่ากันใหม่ เหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ วันนี้รอลุ้นฮานอยก่อน พรุ่งนี้ค่อยลุ้นรัฐบาลไทยนะครับ ศึกใหญ่ศึกเงินแสน วันนี้ก็ดู ก่อนอื่นดูผลเมื่อวานก่อนนะครับเนาะ รัฐบาลไอ้ฮานอยครับเนาะ ฮานอย สองตัวล่างนะครับ รอบ 5 โมง 96 สามตัวบนก็ 377 96 ใครจำได้ครับเนาะ เป็นของออกเมื่อวันเสาร์นะครับ เป็นตัวเน้นที่เราได้ไปนะครับเนาะ เป็นตัวเน้นเลย ใครยังจำได้ เอาตัวเดิมมาออกนะครับ นี่แหละผมบอกว่าฮานอยออกแล้วออกได้อีก เคยพูดประจำ ไม่ใช่ว่าออกแล้วออกมาอีกทำไม ไม่ใช่นะครับเนาะ 96 สามตัวก็ 377 96 ของเราไม่มีนะครับ เรามีแต่ 86 นะครับ เราคาดการณ์ผิดครับเนาะ เราไม่คิดว่า 96 จะมานะครับเนาะ เราคาดการณ์ว่าเป็น 86 พี่เขาออก 96 นะครับ ส่วน 77 ไม่มีนะครับเนาะ เลขเบิ้ลไม่ต้องพูดถึงนะครับเนาะ 77 ก็มาที่รอบ6โมงนะครับ6โมง2ตัวล่างก็69นะครับก็ตัวเดิมอีกแล้วนะครับเนาะ แค่สลับหลัก10หลักหน่วยแค่นั้นเองสับขาหลอกแค่นั้นเองก็ตัวเดียวกันนะครับเนาะ69 2รอบซ้อนเลย ข้างบน3ตัวก็078นะครับ69กับ078 69เราก็ไม่มีนะครับเนาะก็อย่างที่บอก จะมีแต่68 78เราก็ไม่มีนะครับเนาะมีแต่68ตัวเดียวที่ใกล้เคียงที่สุด078 78 87จริงๆแล้วตัวนี้ออกมาตั้งแต่รอบ4โมงแล้วนะครับเนาะ รอบเฉพาะกิจแล้วนะครับ8778ตัวนี้ ออกมาจากเฉพาะกิจแล้ว ตามมาออกรอบปกติอีกนะครับ69ตัวนี้ ออก2รอบซ้อนเลยครับเนาะวันนี้ เมื่อวานนะครับเนาะเมื่อวานพูดผิด มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับ2ตัวล่างก็51 3ตัวบนก็175นะครับ51กับ175 51เราก็ได้ไปเด้งหนึ่งนะเป็นตัวกลับเป็น15นะครับเนาะ51 15ส่วน75เราไม่มีนะครับ175 75เราไม่มี ได้ไปเด้งเดียวนะครับเนาะใครตามถึงก็น่าจะได้ทุนคืน ใครตามถึงนะเนาะใครตามไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะวันนี้ลุ้นกันใหม่นะครับวันนี้ สำหรับคอฮานอยนะครับ วันที่15 ธันวาคมปี67นะครับใครสะดวกจดไว้นะครับใครสะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม เสียดายครับเนาะเมื่อวาน69มาตั้ง2รอบนะครับเนาะ ถ้าจะ68ให้สักหน่อยก็ไม่ได้จะได้สัก2เด้งหน่อย พี่เขา69 96อย่างเดียวเลย หลบเรานะครับเนาะ ก็วันนี้ก็เด่น5เด่น3นะครับเด่น5เด่น3จับคู่นะครับ12 14 31 32 34 51 52 53ทวนอีกครั้งนะครับ วันนี้เด่น5เด่น3จับคู่14 15 31 32 34 51 52 53นะครับ ชุด2ตัวนะครับเนาะ8คู่นี้นะครับให้เน้นไปที่51 53แล้วก็31นะครับ51 53 31เน้นให้3คู่นะครับเนาะ กับฮานอยวันนี้ ก็มาที่ชุด3ตัวนะครับชุด3ตัว มีลุ้น4ชุดเหมือนเดิม มี 251 253 231 214 นะครับ 4 ชุด 4 ชุดนี้ให้เน้นไปที่ 251 253 แล้วก็ 231 นะครับ 3 ชุด ก็ครบถ้วนนะครับ สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ วันอาทิตย์นะครับเนาะ ทั้งชุด 2 ตัว 3 ตัวนะครับ ถ้าเป็นของฮานอยก็จัดไปนะครับเนาะ บางคนก็ฮานอยอย่างเดียวนะครับเนาะ บางคนก็ลาวอย่างเดียว บางคนก็ลาวกับฮานอย บางคนก็รัฐบาลไทยล้วนๆ นะครับเนาะ บางคนบอก บางคนก็ได้หมด บ่าวสารคามได้หมดนะครับ ได้หมดเลย ได้ทุกอย่างเลย คนชอบลุ้นนะครับเนาะ คนชอบเสี่ยงโชค คนชอบความตื่นเต้นนะครับ ก็วันนี้เหมือนเดิมนะครับ ท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยนะครับเนาะ อยากลุ้นกับเขา แต่งบน้อยก็ตัวเน้นเหมือนเดิมนะครับ ที่เน้นให้คือ 51 53 31 นะครับ 3 คู่ วันนี้ชอบที่สุดนะครับ คือ 3 คู่นี้ 51 เป็นตัวเดิมเมื่อวานนะครับเนาะ แต่ว่าสูตรมันได้อย่างนี้ก็ต้องเอามาครับเนาะ จะตัดทิ้งก็ยังไงอยู่ ยกตัวอย่างเมื่อวานเป็นหลักนะครับเนาะ เข้า 669 เมื่อวานมา 2 รอบเลย ทั้งๆ ที่วันศุกร์ออกมาแล้วนะครับ วันศุกร์เราจัดไปตัวเน้นเลยวันศุกร์ วันเสาร์พี่เขาตามมาออกอีก 2 รอบเลย รอบ 5 โมง 6 โมงเลย เป็นตัวเน้นเลยนะครับเนาะ เอามาออกวันต่อมาเฉยเลย แต่เราคาดการณ์ผิดนะครับ เราคาดการณ์เป็น 6886 นะครับเนาะ เฉียดไปแต้มหนึ่งนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ ก็วันนี้ก็ครบถ้วนนะครับ ใครชอบก็จัดไปนะครับเนาะ ใครชอบก็จัดไป แนวทางฮานอยวันนี้ลุ้นอย่างเดียวครับเนาะ ลุ้นว่าพี่เขาจะเบิ้ลนะครับเนาะ ถ้าเบิ้ลก็ตัวใครตัวมันนะครับ แล้วก็ฝากไว้คลิปนี้ครับเนาะ ทุกคนเฮงๆ รวยๆ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ